แม่น หมูใหญ่ กะเพรา แซ่บๆ แวบ กะเพราพริกแกงเหลือง แซ่บๆ เห็นบ่ นี่ดิ สวัสดีครับ กะเพราพริกแกงเหลืองครับ เชิญแซ่บครับ ยามแลงครับ ข้าวฮ้อน กินเร็วบ่ได้ครับ นี่ครับ ทางพุ้น ปีใหม่สงกรานต์ สจ. สส. นายก อบต. เป็นจั่งใดครับ นี่ก็ดุเดือดครับ ยากงานหลายอย่าง สับสนอลหม่านกันไปครับ ดีใจนำผู้ได้รับเลือกตั้งนะครับ ผู้บ่ได้ก็รออีก 4 ปี หาเงินไว้หลาย ครับ ทำเองครับกะเพราหมูพริกแกง พริกแกงเหลืองครับ หมู่เขาไปเฮ็ดเขียวหวาน แกงเขียวหวาน แต่มันเหลืองนะครับ เขียวหวาน อันเด้อพี่น้องกินข้าวเหมือนกันครับ ช่วงนี้กินข้าวไปก่อน แต่พวกเขาขายกัน พอได้อยู่ครับ แซ่บมาก